บ้านใครมีปัญหามีกลิ่นอับกลิ่นน้องหมาน้องแมวกลิ่นไม่พึงประสงค์บ้าง เรามีตัวช่วยเครื่องนี้เลยจ้า เครื่องฟอกอากาศฟีเรนเจอร์ ดีไซน์สวยงาม แข็งแรงทนทาน น้ำหนักเบา พกพาได้สะดวกมากๆเลย ด้านหลังนี้นะจะมี นี่ ตัวนี้นะสามารถเจาะแขวนได้นะ แขวนกับตะปู หรือว่าเราจะติดกับฝาผนังนะ ในกล่องเขาจะมีตัวนี้ให้เลยจ้ะ เป็นตัวกาวแบบ สาม เอ็ม ยึดติดตรงนี้ แล้วก็สามารถไปติดผนังได้ตามต้องการนะ ใช้งานง่ายมากจะมี สอง โหมดฟังก์ชัน ฝั่งนี้จะเป็นโหมดเปิดปิด แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปุ่มนะคะ ให้เลือกโหมดมีถึง สี่ โหมด เดี๋ยวเราไปดูโหมดการทำงานกันค่ะ การทำงานก็ง่ายมาก แค่เสียบปลั๊ก อ๋อ ทุกคนอย่าลืมเอาตัวครอบตัวนี้ออกก่อนนะ นี่เลย แล้วเราก็เสียบปลั๊กนะ ปุ๊บ อ่า เห็นไหม เสียบปลั๊กปุ๊บ อันนี้ก็จะขึ้นไฟสีฟ้า นี่เลยทุกคนจะมี สี่ โหมดให้เลือกนะ ถ้าเป็น พี หนึ่ง เนี่ย เหมาะกับห้องที่เป็น อ่า สัตว์เลี้ยง หรือว่าห้องน้ำ ถ้าเลือกโหมดนะ พี สอง จะเป็นห้องครัว พี สาม เหมาะกับห้องนอน และโหมด พี สี่ เหมาะกับห้องนั่งเล่น นี่เลยเขาก็จะช่วยฟอกอากาศบอกเลยว่าควรจะต้องมีติดบ้านไว้ ขจัดกลิ่นต่างๆ ยับยั้งแบคทีเรีย และที่สำคัญสามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้บ้านเราอากาศบริสุทธิ์และสดชื่นมาก ใครอยากมีติดบ้านไว้นะ เดี๋ยวเราแปะพิกัดที่ตะกร้าให้จ้า